안녕하세요นะครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีนะครับผมในคลิปนี้ก็เป็นฤกษ์งามยามดีอย่างหาที่สุดไม่ได้แล้วนะครับผมที่ลุงจะมาลองตามหาจี้ใหม่ดูนะครับผมจี้น้องแฮแทซูเปอร์ชิลนะครับผมโทนเสียงเรียกร้องไม่ไหวเนาะว่าลุงหาจี้ใหม่ให้ดูหน่อย ซึ่งไม่คิดเลยว่าเพชรลุงจะหมดนะครับผมลุงต้องหาตัวละครประจำเดือนต่างๆอีกมากมายเนาะวิธีการหาอีเวนต์นี้นะครับผมลุงก็เกริ่นไปแล้วว่ามันโคตรยากเลยนะครับผมเราต้องหา จี เอส ทั้งหมด ยี่สิบ อันนะครับผมเอามาแลกน้องแฮแทนะครับแล้วก็ จี ยี่สิบ อันนี้เราต้องหาจากการอัพ จี เอ นะครับผมให้เป็น level max เนาะหนึ่ง จี เอส ใช้ แปด จี เอ ดังนั้นเอา แปด ไปคูณเท่าไหร่ ยี่สิบ แปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหก ร้อยยี่ เอ้ย ร้อยยี่อะไร สิบหก ร้อยหกสิบ จี นะครับผม ร้อยหกสิบ จี เอ เนาะ อันนี้คือการันตีปิด แต่ไม่รู้นะครับผมว่าในกล่องเนี้ยมันจะสุ่มอะไรมาให้บ้าง แพ็คพันเนี้ย เออ ถ้าเกิดว่าโชคดีก็จะได้น้องแฮแทไปเลยนะครับผม คิดว่าลุงจะโชคดีเหรอ คิดว่าจะมีน้องแฮแทอยู่ในนี้เหรอ ฝันไปเถอะคุณลุง โอเคนะครับผม แล้วก็ไปเติมตังค์ไม่ใช่ ไม่เติมนะครับผม ก็ไปเปิดเลย อีเวนท์ที่แล้วหมดไปห้าไปเจ็ดหมื่นยังไม่ได้กำไรคืนเลยครับผม โถเอ้ย ฮะ สุ่มมาแบบนี้เลยเหรอ หนึ่งพันได้มาสองอันเนี่ยนะ ถ้าหนึ่งพันได้สองอัน จะหาร้อยหกสิบอัน โอ้โห ลองสุ่มไปหมื่นหนึ่งก่อนก็แล้วกัน สอง สอง เท่าไหร่แล้วอะ สี่พันใช่ไหม สี่พันได้ S อันนึงเหรอ คุณพระคุณเจ้าช่วย โอ้ย ถอนตัวตัวนี้ยังทันไหมเนี่ย ก็ทันนะครับผม ไม่ทำดีไหม นี่มันโคตรยากเลยอะ ยากอะ ยากสุดๆ ยากจนขนลุกอะ หรือว่าเราเอาแค่ G ข้างล่างดี จี เอส ไม่ออกเลยนะ มันสุ่ม A ถึง S แต่ จี เอส ไม่ออกเลยอะ ให้ตายเถอะ โอ้ my god ถามจริงดิ เอาจริงดิ คุณลุง อุ้ย ได้มาทีละสามแล้ว อุ้ย เอาจริงดิ <laughs> ก็ยังไม่หยุดกดนะ ถามอยู่นั่นแหละ เอาจริงดิ เอาจริงดิ มันเยอะนะ หมดไปจะสี่หมื่นแล้วเนี่ยเวอร์ หมดไปจะสองหมื่นแล้วว่าได้มาแค่สามจี้เอง จริงปะเนี่ย เดี๋ยว โคตรยากเลยนะ จะรังแกลงไปถึงไหน ทำตัวเองล้วนๆโอ้ย โหดเกินปุย เนี่ยมันไม่ได้สุ่ม จี เอส ออกมาด้วยซ้ำ เอาจริงดิหมดเป็นแสนเลยนะ โอ้ยลุงต้องเก็บเพชรใหม่อีกนานมากเลยนะเนี่ย โอ้ยได้มาสี่อันเลยเหรอ สี่อันไม่เท่า จี เอส นะครับผม สี่หมื่นจะปิดจี้นี้หรือเปล่า ให้งบไปเลยสี่หมื่น ให้เยอะไปปะ ก็ผมใจป่าครับ เรียกผมว่าป่าเล็กแซง แห่แท้โหดเหรอ ก็ไม่ปะ อุ้ย สองหมื่นได้มาห้าจี้ อุ้ยคูณห้าเลยครับผม อืมนี่ไงออกมาแล้ว สุ่มไปหมื่นกว่าเพิ่งออกมาอันนึง คุณคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือไม่ ถ้าคุณคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงคุณคิดถูกแล้วครับผมอย่าไปทำครับอีเวนต์เนี้ย ไปร่ำไปรวยมาจากไหน เออลุงเขาไปร่ำไปรวยมาจากไหน ธุรกิจสีเทาเหรอ นี่คือเพชรที่ผมสะสมมาตั้งแต่รุ่นย่าทวดผมเลยนะครับ แล้วผมใช้มันหมดในรุ่นผมเนี่ยย่าทวดผมจะสาปผมไหม จงไกลไปไกลกระป๊อกกระป๊อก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 เงี้ย ไม่สงสารผมหรอ สงสารผมหน่อยเหอะ อ๋อหรือว่าที่เราสุ่มมามันจะมีของแถม ไม่มีจ้ะ มีของแถมไหม มีของแถมให้เราหรือเปล่า ไม่มี อ๋อของแถมเราเพิ่งสุ่มมาวันนี้มันก็ต้องอยู่ข้างล่างสุดสิครับผม อ่ะนี่ไงของแถมของเรามาหนึ่งอันด้วย ตั้งอันหนึ่ง ขอบคุณนะ ไม่มีแล้วจริงดิ อยู่ในนี้หรือเปล่า ไม่มีเหมือนกันหรอ สี่หมื่นจริงดิ เอาจริงดิ ก็ได้ ยังไงซะลุงก็ได้ประโยชน์จากการสุ่มน้องอยู่ดี เพราะว่าถึงแม้ว่าจะสุ่มหรือไม่สุ่ม ลุงก็เสียใจอยู่ดี สุ่มได้เสียใจที่เสียเพชรเยอะ ไม่สุ่มก็คือเสียใจที่ไม่ได้ทำอีเวนต์ เออ สุ่มไปสี่หมื่น จี เอส เพิ่งออกมาหนึ่งจี้ คิดดูก็แล้วกัน อ่ะ ไป เท่าไหร่ สิบเอ็ด สิบสองเลยไหมล่ะ ยัง จี้ห้าหมื่นหรอ ไอ้บ้า เนี่ยไม่ต้องเอามาได้ไหม ไม่มีประโยชน์ เอา จี เอส ออกมาได้ไหม ไม่ได้ ไม่ให้ น่าจะสุ่มสักห้าร้อยเนาะ สุ่มพันหนึ่งมันคุ้มไหมเนี่ย ขนลุกไม่ไหว ไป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  อ่ะ ปิดอีกอันหนึ่ง อีกเจ็ดอ่ะ มันก็ปิดอยู่แล้วแหละ แต่เพชรนี่สิ ลดไปเหลือ แสนเก้าแล้วนะ เคยเห็นเพชรลุงน้อยขนาดนี้ปะ เคย ลุงก็เริ่มจากเพชรสูงเหมือนกันทุกคนเลยนะ แต่ลุงแค่เก็บหอมรอมริบเก่งแค่นั้นเอง คลิป คลิป แล้วก็อีกห้าอัน ยัง ยังไม่ได้ สาม สี่ ห้า มันต้องได้สี่สิบอ่ะ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ จะบ้าตาย ทำไปด้วย เหงื่อไหลใครย้อยไปด้วย สิบเก้า ยี่สิบ เท่าไหร่เนี่ย ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด เอ่อหายห้าอันไหนลองหายห้าอันสิ หนึ่งสอง สามสี่ห้าโอเค แล้วก็หายอีกอันหนึ่ง โอ้โห อ่ะอีกเท่าไหร่หก อีก สี่ สามสอง หนึ่งศูนย์ ทำไปได้จังใด เป็นจังใดและนอความฮักที่เคยฝังเคยฝากคิดฮอดไปน้ำหัวใจ <laughs> โห เกินไปไหม จำเป็นที่จะต้องแฮปมัดหรือเปล่า ขนลุก ยังงงอยู่เลยเนี่ย ว่าทำไปทำไมอ่ะ หมดไปตั้งเยอะ หมดไปเท่าไหร่อ่ะนี่เท่าไหร่มันสิบเจ็ดหรอสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ เจ็ดหมื่น โอ้ย โอ้ย โอ้ยจีละสามหมื่นไม่ได้เหรอไม่ได้ แล้วลุงจะสุ่มหาอะไรอีกเนี่ย มันไม่มีอะไรต้องใช้อ่ะไอ้พวกเนี้ยน้องคนที่หรอ โอ้ยแต่นี่น่าใช้นะเนี่ย เลยไหมเลยไหมล่ะ เลยไหมล่ะเอานี่อันไหมล่ะ ซูเปอร์ชิล ดูดสี่ช่องหน้าหลัง ไว้ก่อนกันแล้วกันเนาะ อีเวนต์เหลือตั้งอีกสองวันนะครับผมก็ ขอเวลาลุงหาเพชรหน่อยกันแล้วกันสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมน่าจะ สมกับที่ทุกคนรอคอยใครรอไม่มีใครรอลุงก็ไม่รอลุงก็ไม่คิดว่าลุงจะต้องมาปิดอีเวนต์แบบนี้เหมือนกันนะอ๋อแล้วก็ทำให้เรารู้อีกอย่างนะครับผมว่าแพ็คนั่นน่ะไม่ได้มีจี้เป็นตัวเป็นตนเนาะแล้วก็ จี เอส มีอยู่ก็คือ จี เอส ที่เป็นดาวหลายๆดวงมีอยู่ตอนนี้เริ่มพูดงงๆแล้วเพราะว่าเบอร์เสียเพชรเยอะ ลาไปก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่ คลิปหน้านะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับผมแล้วก็คิดดีๆก่อนทำอีเวนต์ด้วยก็แล้วกันไปละ ชุบชู ใส่ดูก่อนใส่ไง นี่ ไอ้มันแจ้งเตือนเพราะว่าความสามารถของน้องยอมลามันทับกับน้องเดทนะครับผมแต่เราไม่ได้เอาไปเล่นกับน้องเดทเราเอาไปเล่นกับตัวใหม่นู่นถามว่าลูกมีตัวใหม่ไหม ก็ยังไม่ได้อัพนะครับผมใจเย็นๆเด้อ จุ๊บจู